ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ตอนนี้ พอลมพัดเย็นสบายนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นะครับ บริเวณลานปรีดีพนมยงค์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายครับ นี่ครับก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ก็ห่างจาก ลานปรีดีประมาณ 300 เมตรได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นลานปรีดีพนมยงค์นะครับ ก็จะมีที่นั่ง ได้บรรยากาศดีครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ครับก็จะพาเดินดูบรรยากาศครับ ก็แถวนี้ฝั่งนี้ก็อากาศดีนะครับ ก็จะมีที่นั่ง ก็บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นดีครับ ก็จะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศิริราชนะครับ นี่ครับให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าหอสมุด ของธรรมศาสตร์นะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ